อีกหนึ่งเรื่องที่มาแรงเหมือนกันนะคะสำหรับกรณีที่พี่หนุ่มกะลาฟ้องอดีตภรรยาคุณจูนเพ็ญชุลีในข้อหายักยอกทรัพย์
โอ้โฮข่าวดังเลยอะอืม
หกสิบหก ล้าน ล่าสุดดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะจบสวยแล้วนะเพราะว่าพี่หนุ่มเนี่ยถอนฟ้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะศาลนัดทั้งคู่มาทำการไต่สวนมูลฟ้องและไกล่เกลี่ยกันเป็นครั้งแรกใช้เวลาทั้งภาคเช้าภาคบ่ายรวมๆแล้วเกือบแปดชั่วโมงอะค่ะผลปรากฏว่าคดีนี้จบสวยนะคะทางพี่หนุ่มและพี่จูนเองออกมายืนให้สัมภาษณ์คู่กันครั้งแรก
ค่ะ
พร้อมกับสีหน้าท่าทางที่ดูสบายใจกว่าเดิม
อืม
บอกว่าตัวเองเนี่ยนึกถึงครอบครัวแล้วทางออกที่ดีที่สุดก็คือเลือกที่จะถอนฟ้อง
อืม
และตกลงกันที่จะดูแลลูกสาวต่อไปเพราะตอนนี้ลูกคือสิ่งที่สำคัญมากอีกอย่างที่ยอมวางทิฐิของแต่ละฝ่ายลงก็เพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันของเราทั้งคู่ก็คืออยากให้ลูกได้รับผลประโยชน์มากที่สุดเท่านั้นเองค่ะ
ใช่ครับ ก็โล่งครับ เมื่อคำนึงถึงครอบครัวแล้วผมก็คิดว่าทางที่ดีที่สุดก็คือถอนฟ้องครับ ถอนฟ้องแล้วก็ตกลงกันในเรื่องที่จะดูแลลูกสาวต่อไป หาผมผมว่าการคุยวันนี้มันคือการคุยกันเพื่อหาจุดที่ดีที่สุดให้กับลูก
ก็โล่งใจค่ะ ก็ดีใจที่เราเคลียร์กันได้ลงตัวค่ะ ก็เห็นประโยชน์แก่ของลูกเป็นสำคัญนะคะ อันไหนยอมได้ก็ยอมไหนถอยได้ก็ถอยประมาณนี้ค่ะ
เนาะอืม
ใช่ค่ะส่วนคดีอื่นก็ยังเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะและอีกหนึ่งเรื่องสำคัญหลังจากจบเรื่องนี้แล้วทั้งคู่ค่ะจะเดินทางไปจดทะเบียนหย่ากันในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
ยี่สิบห้ากรกฎาคม
ค่ะอืม
ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการเวลาบ่ายสองโมงเดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงบันเทิงไทยรัฐเราจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกๆสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยทั้งคู่เนี่ยเห็นถึงประโยชน์ของลูกสาวเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ค่ะก็เคลียร์กันเป็นเรื่องๆไปอย่างที่บอกไปว่าเรื่องของสองคนเนี่ยพี่หนุ่มกับพี่จูนเนี่ยจบ
ค่ะ จบแล้ว
จบแล้ว
แล้วแต่เรื่องของบุคคลที่สามพี่จูนบอกว่ายังไม่จบนะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศาลก็ดำเนินการต่อ
อืม
ต่อไป
ไปเพราะว่ามันขึ้นไปถึงศาลแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม